ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพี่กุ๊กนะคะ วันนี้นะ เราได้ข่าวมาอีกแล้วทุกคนเขาบอกว่ามีปีศาจออกอาละวาดที่มีคนเห็นอ่ะ มันเป็นรูปร่างหน้าตาแบบว่าปุกปุยขนปุกปุยหูยาว แล้วก็มีฟันเหยินแหลมคม แต่ลักษณะที่เขาพูดมาให้มันเหมือนไอ้เจ้าตัวนี้เลยอะทุกคน นี่มันคือลาบูบูนะ เฮ้ย มันจะเป็นได้ไงอะลาบูบูตัวนี้อะเฮ้ยหรือว่ามันเป็นลาบูบูปีศาจหรือเป็นผีที่มันเข้าลาบูบู เราก็ไม่แน่ใจ วันนี้เราก็เลยจะมาบินโดรนพิสูจน์กันในสถานที่แห่งนี้นะ ว่ามันจะมีปีศาจลาบูบูผีลาบูบูหรือลาบูบูบ้าหรืออะไรสักอย่างกันเฮ้ยทุกคนโอเค ก่อนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ากดแล้วเราไปพิสูจน์ลาบูบูผี หรือว่าตัวอะไรก็ไม่รู้กัน
ลาบูบู ลาบูลาบูลาบูบู
โอเคทุกคนมาเริ่มกันเลยเด้อเฮ้ยตรงนี้แหละทุกคนในสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนโกดังร้างนะคะโอเค เดี๋ยวเราพิสูจน์กันเลยว่าเห็นกับตาสองตาเลยว่ามันมีอะไรที่แบบว่าน่ากลัวไหมทุกคนพี่อูซูมเข้าไปดูแล้วแบบว่า มันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ เดี๋ยวนะเราพิสูจน์ไปเรื่อยๆมีเรือเป็นเรือสีเขียวทุกคนโอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อ ทุกคนตอนนี้นะคะ บินโดรนไปตรงที่โกดังที่มีคนบอกว่าเจอเจ้าปีศาจนะคะ โอเค <gasps> ทุกคน ลาบูบู ใช่ไหมเพราะพี่กูกูชอบลาบูบูมาก แล้วก็พอเห็นด้านหลังเนี่ยมันคือลาบูบูชัดๆเลยอะ หรือว่ามันแค่เป็นแบบ ปีศาจผีที่มันแปลงกายจำแลงกายมาเหมือนโอ้เดี๋ยวเราไปบินโดรนดูด้านข้างเขาดีกว่าด้านข้างที่เขาเดินไปนะคะ เฮ้ยมันจะเป็นลาบูบูจริงเหรอ เฮ้ยทุกคนถ้ามันเป็นลาบูบูจริงอะ มันจะใช้ความน่ารักเพื่อแบบว่ากินไส้เด็กหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้อะมาทุกคนมันเดินมาทางไหนแล้วเนี่ย มันจะใช้ความน่ารักเพื่อที่จะมาเขมือบเด็กหรือเปล่าเฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้มันเป็นลาบูบูสีน้ำตาลนะคะ แล้วคนที่ให้ข้อมูลมาเขาก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่ามันเป็นลาบูบูอะไรอ่ะ ตรงนี้เป็นพาเลทนะคะ เป็นแท่นไม้นะ เป็นแท่นไม้ร้างนะ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรที่แบบว่าเคลียร์ตรงนี้เคลียร์โอเค ไปดูกันต่อ มุมนี้ เมื่อกี้ที่เราเห็นเขาเดินมาเขาเดินแบบชิลเวอร์มากทุกคน เหมือนเขาไม่กลัวใครจะมาจับตัวหรือว่ามาเห็นเขาเลยอ่ะ พี่กูว่าแบบนี้มันน่ากลัวมากแล้วนะ มันเหมือนคนหรือว่าปีศาจที่แบบว่าไม่เกรงกลัวต่ออัน ภัยอะไรเลย คือแบบว่าแสดงว่ามั่นใจ skill การต่อสู้ของตัวเองขั้นสุด เนี่ยเฮ้ยประตูแดงแบบนี้ เฮ้ยทุกคนมองประตูแดงแบบนี้มันเหมือนโดนพังแฮะ มันเหมือนแบบ โดนทำลายอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันก่อนนะคะ มันเป็นเหมือนทางขึ้นน่ะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า <gasps> คนดูมุมล่างของโดรน ลาบูบูตัวสีเขียวหรือเปล่า ปีศาจตัวสีเขียวที่มันรูปร่างลักษณะเหมือนลาบูบูอะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยตอนนี้ทุกคนตอนนี้ปีศาจตัวนั้นมันเดินไปไหนอะ หรือว่ามันจะเดินเข้าไป <gasps> มันเดินเข้าไปในประตูสีแดง <gasps> ว่าแล้วว่าประตูสีแดงนี่มันมีอะไรสักอย่างที่แบบว่าน่ากลัวมาก เฮ้ย เดี๋ยวนะนี่เป็นเศษซากอะไรรอยเลือด รอย <gasps> เลือดเหรอ ใช่หรือเปล่าหรือพี่ก็ตาฝาด โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมุมดูกันนะคะ โอเคตอนนี้นะเราเปลี่ยนมุมดูตรงนี้เป็นที่รางที่ไม่มีใครขับผ่านเดินผ่านเลยนะอุ้ยนี่ทุกคนตรงนี้มันเป็นโกดังเป็นมุมโกดังถ้ามันมีตัวอะไรที่มันอยู่ตรงนี้นะพี่กุ๊กว่ามันน่าจะเป็น feel แบบ มาซ่องสุมแหล่งซ่องสุมเมื่อกี้เราเห็นตัวสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่สิตัวสีเขียวเรียบร้อยแล้ว <gasps> ทุกคน เราเจอแล้วนี่ไงมีลาบูบูตัวสี ม่วงสีน้ำเงินตาลแล้วก็สีครีม <gasps> โอ้ no ทุกคนตอนนี้เราเจอปีศาจลาบูบูที่มันเคลื่อนไหวได้เป็นลาบูบูในชีวิตจริง เฮ้ยแต่ก็น่ารักนะดูดิลาบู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  ลาบูเฮ้ยน่ารักมากเลยความจริงอะหรือว่าเขาไม่ได้มีพิษภัยอะไรหรือเปล่านะเขาอาจจะแค่ จำแลงกายมาเป็นคนเป็นลาบูบูที่มีชีวิต เฮ้ยหรือว่าเขากำลังคิดแผนการเลวร้ายจะทำอะไรกันอยู่หรือเปล่า <gasps> หวังว่าจะไม่ใช่แผนการยึดครองโลกนะ <gasps> ไอตัวสีน้ำตาลเดินไปแล้วไอตัวสีม่วงเดินไป <gasps> ไอตัวสีน้ำตาลเข้มเดินไป <gasps> หรือว่ามันจะเป็นแผนการที่ยึดครองโลกของลาบูบูปีศาจนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบข้างนะคะว่ามีอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัวบ้างนะโอเค โอเคทุกคนเฮ้ยนี่มันใช่รอยเลือดหรือเปล่าทุกคนอันนี้ไม่ใช่รอยเลือดนะคะอันนี้เป็นแค่ร่องรอยสนิมใช่ไหม เฮ้ยหรือว่ามันเป็นที่ส่งสัญญาณอะไรที่แบบว่าโหดๆนะทุกคนเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะพี่อู เพื่อที่จะดูบินโดรนเพื่อที่จะสำรวจรอบข้างนะคะว่ามีอะไรที่มันน่ากลัวเป็นลาบูบูที่มันตั้งใจจะยึดครองโลกหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูเมื่อกี้จุดนี้ที่มันอยู่นะเฮ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไม่ใช่สิมันน้องหายไปไหนแล้วน้องลาบูบูที่น่ารักโอเค ไม่เจออะไรค่ะแสดงว่าลาบูบูอาจจะไม่ได้ยึดครองโลกเพราะลาบูเป็นคนดีเพราะถ้าลาบูบูไม่ดีมันก็จะทำร้ายโดรนของเรานะคะโอเคเฮ้ยตัวน้ำตาลเทาวิ่งมาว้าว พูดยังไม่ได้ขาดคำมันเป็นลาบูบูร้ายเหรอ
ลาบูบู ลาบูลาบูลาบูบู。